แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา
ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะแล้วก็อยู่กับหน้างานนะครับผมก็หน้างานเชื่อมนะครับงานเหล็กนะครับงานกรงไก่นะครับกรงไก่บ้านน็อกดาวกรงไก่นะครับผมก็อันนี้นะครับบอกเลยว่าเหล็กกาวไนท์นะครับเป็นเหล็กกาวไนท์นะครับก็อันนี้ทำสามล็อกนะครับก็บางคนนะครับ FC บางคนนะครับเลี้ยงไก่บอกอยากอยากรู้ขนาดนะครับขนาดก็คือนะครับตรงนี้นะครับจากตรงนี้ลึกเข้าไปนะครับอันนี้เป็นด้านข้างนะครับตรงนี้เป็นด้านข้างนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบเซนธรรมดานะครับแต่อันนี้ลูกค้าสั่งว่าเอาเมตรแปดสิบนะครับก็จัดให้นะครับหนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะครับส่วนตัวนี้นะครับจากนี่นะครับไปถึงด้านท้ายโน่นนะครับก็เป็นสองเมตรห้าสิบนะครับก็แบ่งล็อกกันนะครับประมาณล็อกละแปดสิบเซนนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้คืออันนี้คือกรงไก่ผสมเหมือนกันนะครับแต่อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับอันนี้คือโครงสร้างนะครับจาก กำลังทำให้ลูกค้านะครับก็คือนะครับส่วนความสูง จากด้านล่างถึงด้านบนนี้นะครับก็อยู่ที่ สองเมตรนะครับ ด้านหลังก็ต่างกันนะครับก็ ด้านหลังก็สูงเมตรแปดสิบเซนนะครับเมตรแปดสิบเซนนะครับส่วน ความกว้างของอันนี้นะครับเมตรเมตรสี่สิบนะครับก็อันนี้ช่องละประมาณแปดสิบเซนนะครับ นี่ครับก็จริงๆแล้วนะครับแค่แซงแงบอกเลยว่าอะไรนะครับเนี่ยเขาถามว่าเหล็กนะครับขนาดเท่าไหร่นะครับ อันนี้เหล็กขนาดหกหุนนะครับผมหกหุน นะครับอ่าเหล็กหกหุนถามว่าเป็นยังไงใช้ได้ไหมแข็งแรงหรือเปล่า บอกเลยว่าแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับผมฮะเพราะว่านะครับอ่ากรงไก่นะครับที่ใช้โครงเหล็กแบบนี้นะครับกับโครงไม้นะครับโครงโครงเหล็กแข็งแรงกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าไม้มีโอกาสหักได้นะครับผมฮะอันนี้นะครับเป็นเหล็กกาวไนท์นะครับรอยเชื่อมนะครับรอยเชื่อมแต่ละมุมนะครับต้องทาสีกันสนิม นะครับก็อย่างที่บอกนะครับ บางคนไม่รู้นะครับว่าทาสีกันสนิมแล้วก็ไม่เป็นสนิมแล้วนะครับแต่ <laughs> นะครับถ้าไป ไปน้ำเข้าได้นะครับซึ่งตอนที่เราเชื่อมนะครับข้างในนะครับเราเราไปทาสีกันสนิมไม่ได้นะครับมันก็จะถ้าน้ำเข้าไปได้ก็จะทำให้เกิดสนิมได้ง่ายเลยนะครับอ่าอันนี้บอกให้เข้าใจนะครับก็อันนี้เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเรื่องของ เหล็กนะครับเหล็กกาวไนท์ถามว่าเป็นสนิมไหมนะครับเป็นแน่นอนนะครับผมถ้ารอยเชื่อมนะครับที่อยู่นะครับก็ยังไงก็ถ้าไม่ทาสีกันสนิมให้นะครับยังไงก็เกิดสนิมได้ง่ายๆแน่นอนนะครับก็อันนี้นะครับลูกค้าสั่งมานะครับทำด้วยส่งด้วยนะครับก็คือลูกค้าขยายนะครับขอขยายนะครับจากเมตรสี่สิบนะครับความกว้างนะครับก็เป็นเมตรแปดสิบนะครับผมก็จัดให้ได้ไม่ยากนะครับก็อันนี้นะครับ เห็นว่าคลิปแบบนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ